สติกเกอร์ไลน์ WopLastNighTV ขายแล้ววันนี้ถูกสุดๆ 50 เหรียญหรือ 35 บาทเท่านั้น รีบเป็นเจ้าของกันได้แล้ววันนี้ ใครมีแล้วอย่าลืมไปอวดเพื่อนด้วยล่ะ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม WopLastNighTV และ
ผมไซเบอร์ครับผมนะฮะกับ Minecraft Digimon นะฮะแล้วก็เด็กแว้นด้วยหนึ่งนะฮะ
<laughs>
เปิดรายการมันมาแว้นอะไรตอนนี้เนี่ยฮะ โอ้โหฮะ
เปิดปุ๊บแว้น
ไม่คันละนะฮะ โอ้โหฮะ เปิดรายการปุ๊บแว้นปั๊บ
แล้วแว้นเลย
เด็กแว้นนะฮะผมท่านผู้ชมครับนะใครที่แบบคิดว่าจะเป็นเด็กแว้นนะฮะให้เอาขี้เถ้าหมกตัวเองตายเลยเนี่ยจะได้ไม่ลำบากชาวบ้านเขานะฮะ เอาแล้วผมสำหรับ part นี้ครับเราก็ยังคงตามหาเพชรกันต่อไปซึ่งเดี๋ยวผมต้องทำที่ขุดใหม่เพราะว่ามันเจ๊งไปแล้วนะฮะ
อ่า
สองอันก็ไม่เหลือแล้วครับ
ตอนนี้
ขัดปุ๊บเงาปั๊บเงาวับ จริงๆ
เรารู้อะไรบ้าง รู้ว่าไอ้นี่สามารถเก็บได้50ตัว
โอ้โหอะ เนี่ยเราก็ถามลุงว่าไอ้เขียวเนี่ยไปทำอะไรเนี่ย
มัน
แต่ว่าลุงว่าไม่ได้ใช่ไหม
ไม่มันของผมยังไอ้ได้แต่ว่ามันไม่ได้ออกมา
อ๋อ โอเค หวังว่าเราจะได้เจอเพชรนะฮะ
เฮ้ เดี๋ยวนะไซเบอร์ กด E ขึ้นมาแล้วกดเห็นคำว่า Digimob อยู่ซ้ายล่างไหม
อ๋อเห็น
กดเข้าไปดูมันจะมีบอกว่า เรามีตังกี่บาท
ฮะ
เห็นป่ะ ตัวหนังสือเขียวๆ
เออ
current bit bit นี่คือหน่วยเงินในโลกดิจิตอล
อ๋อ
19 บาท ผมมีอยู่
แล้วที่เหลือก็คือเข็มกัดยิ้มใช่ไหม
เข็มกัดหยิบทุยตาสัญลักษณ์
อ๋อ
ตาสัญลักษณ์ ในดิจิมอน ถ้าใครดูนะ ถ้าใครดูก็จะรู้
อ่าอ่า
เฮ้ย ขุดทำไมนะมันห้องฉัน
อ๋อทำเตียงไว้ด้วย
เออ
อ๋อนะฮะเราก็อยากรู้อยากเห็นไงลง คนเราก็อยากรู้อยากเห็น
เอาวางคืนด้วย
เดี๋ยวเราทำเตียงมั่งนะฮะผมจะได้นอนจะได้เป็นจุด save ของเราฮะ
นอนเลยนอนเลย
โอเคนะ
เออ มันยังไม่ได้เซฟ
เอ้ยนอนได้เลยมานอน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  ขาดปุ๊บเงาวับเงาวับจริงๆนิ่งโก้ครับ
แสดงว่ากลางคืนอยู่ แต่ตายจะได้เกิดนี่เลย
ไป ต้องหาให้เจอแล้วล่ะวันนี้สำหรับเฮดลุงเนี่ย
เออมันอยู่ไหนนะหาไม่เจอเลย
ต้องเจอสักวันแล้วครับ อาจจะตรงดิ่งไปมันจะอาจจะหาง่ายกว่าเยอะ ไม่ใช่หาง่ายนะถ้าเราตรงดิ่งไปมันกลับง่ายกว่า
อ๋อ
ครับ เราเอานี่มาต่อเป็นนี่ดีกว่าครับ เจ้าหมาน้อย
อ่าแปะ
ดิจิด็อกไม่ใช่ดิอะไรนะ
ดิด็อกมอน
ด็อกมอนเฮ้ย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 แผ่นดินไหว
ฮะ
แผ่นดินไหว
มีด้วยเหรอ ยังไงยังไง
เฮ้ยประเทศไทยนะเว้ย เฮ้ยแผ่นดินไหว
หมายถึงของจริงหรือ
เย็ดแค่ครับ
ในเกม
นอกเกม
อ้าวเหรอ
เฮ้ย
แรงวะน่ะ
ค่อนข้างครับ
เหรอ มีใครเป็น
หายละหายละหายละ
มีใครเป็นไรเปล่า
เฮ้ยมันเดี๋ยวสักพักมันน่าจะแรงกว่านี้อีก
มันมีสองรอบเหรอ
ชัวร์ ครับอันนี้อาจจะเป็นแบบไหวๆเล็กๆก่อน จะมีอาฟเตอร์ช็อคตามมาอาฟเตอร์ช็อคมันจะไม่รู้เหมือนกันนะ
แล้วต้องทำไงหยุดก่อนไหมหรือไง
คือแถวเชียงรายเนี่ยมันจะมีจุดรอยแยกอยู่แถวใกล้ๆพม่านู่นเลย นะฮะถ้าจะตามข่าวนั้นน่าจะเป็นแถว แถวแบบ พวก แม่สายทุกคนรู้จักแม่สายไหม
โอ
นะฮะแม่สายเขตชายแดนเนี่ยมันจะ
้
อะไรนะ
อ้าว
มันจะ แรงกว่านะฮะ เฮ้ยแปลกนะไม่เคยมีอะไรนะแผ่นดินไหวมาตั้งแต่ เมื่อประมาณสัก5 ปีที่แล้วแล้วนะ
เพิ่งมีเมื่อกี้เนี่ยนะ
นานมากครับ
อ้าวแล้วเพิ่งมีเมื่อกี้เนี่ยนะ
นะ
แล้วมัน
ไม่ไหวมาหลายปีแล้วอ่ะ
อ้าวแล้วพวกกรมอะไรที่มันเฝ้าระวังมันไม่ดูเลยเหรอ <laughs> ว่าเดี๋ยวมันจะมีแผ่นดินไหว
ไม่แผ่นดินไหวไม่สามารถคำนวณล่วงหน้าได้
อ๋อ
มันไม่ได้เหมือนพระพักนะเว้ย
เหมือนอะไรนะ
แผ่นดินไหวไม่สามารถคำนวณล่วงหน้าได้ครับผมแต่สามารถแจ้งเตือนได้นะฮะโดยการแบบถ้าแบบมันไหวที่เชียงรายใช่ไหมแจ้งเตือนกรุงเทพมันจะมีตามมาแล้วนะอย่างเงี้ย
อืม
อินเทอร์เน็ตไวกว่าไง
เออ
ครับ แต่เราไม่สามารถคำนวณว่ามันจะระเบิดเมื่อไหร่เหมือนภูเขาไฟเราไม่รู้ว่ามันระเบิดเมื่อไหร่ไง
อืม
เฮ้ยเราไม่ได้เอาไฟมาว่ะ เดี๋ยวขึ้นไปเอาก่อนแล้วกัน
ไม่ได้เอาไฟมาแสดงว่าหมดไฟ
ใช่ครับหมดไฟครับ ลุงว้อบก็คือแบบมีแฟนมาหลายคนแล้วเขาก็เลยหมดไฟแล้วนะฮะ
เกี่ยวอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวสิ ทำอะไรวะลุง
ปักทอส
มีซอมบี้เหรอ
ได้ยินเสียงแต่ไม่รู้อยู่ไหน
ไม่เสียงแต่ไม่รู้อยู่ไหนด้วย
ลงไปหาเพชรต่อกัน
โหสูงจังเลยวะ เฮ้ยไม่ขี้เกียจลงแล้วอ่ะค้าใหม่แล้วกัน
เหล็กแท่ง
นี่ครับใหม่เลยครับผมสำหรับไฟครับ แล้วลุงว่าไปไหนวะ
นะไปปักทอส
หาให้เจอนะเพชรอ่ะ
โอ้ยหามากี่ part แล้วเนี่ย
โต๊ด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 
ชุดเกราะก็ยังไม่มี
เราต่อลงข้างล่างนะครับผมแล้วก็แถวๆนี้คือ มันจะเกิดในชั้นอะไรที่10หรือ11ลง
13
13
เออเองอะเคยพูดไว้
งั้น
ในพิกเซมอนจำได้
โอเคนะประมาณนี้ อัน13ก็13ครับไปลุย ใครวะ เมื่อกี้มันบ้านเรายุบหรือว่าแผ่นดินไหววะ
บ้านยุบนี่น่ากลัวกว่าอีก
เออเมื่อกี้มันสั่นมากเลยนะ ลงเหล็กเลยเนี่ย
เล็ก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 
ลงเด็กอยู่เนี่ย เราว่ากินเด็กเนี่ย
เดี๋ยว
อาหารหลักเลยครับ
ไซเบอร์ก็ชอบ
ถุยนะ
เฮ้ยใครตุดุงตุดุง
เจ้าหมาน้อย
เออเออ
เฮ้ย ให้บวกกัน
เออเออ
เจ้าหมาน้อย ลุงบ๊อบบวกกันอยู่ในแถวนั้นใกล้ใกล้ใกล้นี้เลยครับ
เฮ้ยมันฉลาดมันฉลาดมันฉลาด
ลุงบ๊อบยังบวกยังต่อเนื่องครับ เอาไปกิน แล้ว เอาเนื้อไปกินแล้วก็ถอยๆไปไกลๆนะ
โอ้โหเกือบไป
ไข่แดงมาม่า บวกอีกแล้วบวกอีกแล้ว
ใช่
โคตรโหดนะฮะ ขุดอย่างต่อเนื่อง โอ้เดี๋ยวนี้มันไม่มีเพชรแล้วล่ะลุง
เออมันไม่เห็นเจอเลยงงมาก
ไม่มีแล้วล่ะ แบบนี้มันเกินไปแล้วล่ะ เกินไป เราจะขุดต่ออีกสักประมาณสัก2 นาทีครับผมแล้วค่อยแยกนะฮะ ถ้า1 นาทีละอ่ะทำไม่ได้แล้วค่อยว่ากันละ เริ่มเซ็งละ
เออมันไปไหนของมันเนี่ย
ไม่เจอครับมันเจอแต่หินน่ะ
โห
คือแบบแค่ฝันไปหรือเปล่าวะเพชรเราจะยอมหรือเปล่าลงเพชรเม็ดเดียวเนี่ยฮะคนอื่นเขาเล่นไหมครับเขาก็เจอเยอะแยะนะลุงจะยอมแพ้แล้วเหรอ
อ้าวแล้วมันบอกอะไรเนี่ย
ต้องหาให้เจอดิ
<laughs> ไม่เห็นเลยนะเนี่ย
เราลงไปอีกชั้นไหมชั้น10
ก็ลอง10ดูก็ได้
เลขกำลังสวย โอ้โหครับพี่เอ็กซ์พังแล้วนะครับ ยังไม่เจอเลยครับ มอดนี้มันลบเพชรออกไปหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ได้ลบ ไม่งั้นมันจะเจอเหล็กเจอทองได้ไง
อ่ะ จริงๆแล้วเรายอมแพ้หลายครั้งแล้วอาจจะเจอเพชรอยู่ข้างหน้าท่านแค่บล็อกเดียวก็ได้แต่ว่าเราเดินถอยออกมาซะก่อน อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ใช่ไหมลุง
อ๋อเหมือนในหนังอย่างนั้นนะ
ไม่เจอจริงจัง ไปนะเราหักเลี้ยวเลยดีกว่าครับ
อ้าว เฮ้ย ไม่เห็นเหมือนกัน
สักเม็ด
ใช่ไม่เจอเลย
เม็ดเดียวก็ไม่ได้ นี่นักขุดมืออาชีพแล้วเนี่ย ไม่มืออาชีพแค่ไหนครับผมนั้นไปดูพี่เซียวมอนฮะผมขุดแบบยิกยิกเลย ไม่เจอ ระหว่างเราขุดแร่ครับผมแล้วผมมีอะไรมาเล่าให้ฟังแล้วกันครับผมนะฮะ
ครับ
ลุงว้อบมีลุงว้อบจะเล่าให้ฟังก่อน อ้าวอะไรน่ะ ลบค่าอะไรวะ
ค่าขยะครับเดี๋ยวมันจะได้ไม่รก
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะได้ไม่แหลกไง
อ๋อ
เหมือนที่ในเซิร์ฟเวอร์เองทำนั่นแหละ อย่าขยะอะ
อ๋อ ค่าขยะทิ้งนะฮะ
เออค่าขยะ
เอาละครับผมเดี๋ยวเราให้ลุงว้อบเล่าให้ฟังครับผมนะลุงว้อบว่าจะเล่าตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วครับเชิญครับผม
อ่ะ เล่าอะไร
อ้าวมีอะไรให้เล่าให้ฟังไม่ใช่หรอ ระหว่างขุดแร่มันจะไม่น่าเบื่อไม่ใช่หรอ
งง
อ้าว ไม่ลืม นะ ลืม
<laughs>
ขนาดนั้นเลยทีเดียวนะ ผมว่าผมจะซื้อเกมหนึ่งมา cast นะ ชื่อว่า Jump Force นะ มันราคาอยู่ที่ 1,800 นะ
โอ้โห อ๋อ
ซึ่งไม่มีปัญญาซื้อครับท่านผู้ชมครับ นะ ถ้าใครอยากจะให้ผมเล่นนะครับผมนะ ผมทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะฮะ ครับ โดเนทมาด่วน ฮะ
แพงชิบหาย
โดเนทมา 1,800 ผมเลย ผมจะซื้อมาเล่นให้ดูฮะ ถ้าใครอยากจะดูนะ
ไม่เห็นเลย
หนึ่ง สองบล็อก ตรงนี้ ตรงนี้
แล้วหมาตามมาอย่างนี้ถ้าไปตีโดนนี่เป็นเรื่องเลยนะเนี่ย
ตีโดนอีกก็โดนกัดดิ
ก็ใช่ไงเป็นเรื่องเลย
นี่มันด็อกมอนของเรา ด็อกมอนของเราก็เหมือนท้องฟ้าของเรา พี่ตูนเคยบอกไว้ ได้แต่เลี้ยวมองไปสุด
What
ฟ้าไกล
เอ้า
เป็นไงล่ะ
ทำไมมีเหล็กอยู่ใน Redstone
ไม่มีอะลอง มันลบเพชรออกจากเกมจริงๆด้วย
เฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้
คนอื่นเขายังขุดเจอใช่ไหม ท่านเนี้ย
เออ อะมอดนี้อ่ะมอดนี้ไม่รู้ แต่มันไม่น่าลบนะ เพราะว่ามันต้องเอาไปขุดในโลกโน้นน่ะ เพราะว่าโลกโน้นน่ะมันจะแข็งกว่าของเพชร
โอ้โห
จะมีแบบว่าอันที่ขุดแล้วไม่มีวันพังอ่ะ
มันเรายังไงเราก็ต้องขุดนะฮะ ไปเลย นะตอนนี้ pickaxe หมดไปแล้ว 2-3 อันนะ ผมไม่เคยใช้ pickaxe หมดขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
อ้าวแล้วตอนเล่นพิกเซมอนไม่ได้หมดเหรอ
อย่างน้อยก็ไปหาแถวถ้ำอ่ะ อันนี้คือแบบเพชรมันไม่รู้ตรงไหนไง เราไม่จำเป็นต้องขุดเพชรไง อันนี้หาเพชรเหรอ
ไซเบอร์ไปทางนู้นใช่ไหมเราลองไปอีกทางตรงกันข้ามดู อ้าวพังเลยจบ
ขาดลุงว้อบยังหาไม่เจอเลยครับ
กัน
โอ้ย กาเวลมันอยู่ทำไมเยอะแยะวะเนี่ย
ฮะกาลาเบล
ลองขุดเลี้ยวดูครับ
เอ๊ะนี่มันอะไรกรวด
หนึ่ง สอง เจอแร่ อะ
แร่อะไร
แร่ไอออนนะ
ไอออนบัตร
ไอออนบัตออเฟน เป็นการ์ตูนที่ดูแล้วแบบเจ็บตับ คือแบบขนาดลิขสิทธิ์เขายังไม่ซื้อภาคสองมาภาคเลย ขนาดนั้นเลยทีเดียว นะไอออนบัตออเฟน เนี่ย
เจอทอง
ลองไปหาดูครับผม ชื่อเต็มๆ Mobile Suit Gundam Iron Blood Orphans นะฮะ
เฮ้ยเจอเพชร
เย้เราไม่ต้องขุดแล้วเว้ย ไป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 ขึ้นไปกันเถอะ
เอ้าลงลาวา
อ้าว
ไอเวนมีลาวาอยู่ข้างล่าง
อ้าว แล้วทำไมลุงเอ้ยตัวอะไรโอ้ตัววอป แล้วได้ไหมเนี่ยจริงๆอ๋อได้อยู่นี่เออได้อยู่
นี่ไงได้ละ
โอ้โหในสุดลุงบ๊อบก็เจอแล้วนะฮะ แต่เสร็จผมแล้วล่ะ
โอ้โห
มี2 เม็ดลุงบ๊อบมีกี่เม็ด
มี2 เม็ด
รวมเป็น 4 เม็ด
เฮ้ยนั่นแร่อะไรเฮ้ยเฮ้ยแร่อะไรน่ะโยนโยนมาสิ นั่นแร่อะไรเมื่อกี้
ฮะ ลาพิษลาชูรี่
อ๋อ ระวังลาวา
โอ้บ่อลาวาที่เราตกนี่ฆ่าตัวตายนี่ว่า
เอ้าเหรอ
เป็นบ่อลาวาที่เราโดดฆ่าตัวตายนี่ว่า
อ๋อนี่ไง
เนี่ย death point เราอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
โอ้ แม่งแม่งแอบอยู่ตรงนี้
อ่ะแล้วต่อไปต้องหาแร่ใหม่ให้นั่นให้เจอใช่ไหม
เออ
แล้วแร่ใหม่ให้มันชื่อว่าอะไรลง
ชื่อว่าอะไรวะ เดี๋ยวขอ
มันอยู่ในความสูงเท่าไหร่
เดี๋ยวขอดูใน game mode ได้ไหม แค่ไปดูเฉย
อืม
ๆแร่อะไร นี่ไง แร่เขียวๆเหมือนเดิมอ่ะ ฮังลอง
อ่า
ฮังลองอเนี่ย
มันอยู่ใน ความสูงเท่าไหร่
อะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
อ่ะ หาให้เจอแล้วกันครับ
เนี่ย เนี่ยมันหน้าตาอย่างเงี้ยเนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ยเห็นปะ
อ่ะ อ๋อ
เออ
นะเราจะหาด้วยตัวเองใช่ไหมเราจะไม่เสกใช่ไหม
ไม่เสกไม่เสก
ครับไป
อันนี้แค่ดูเฉยๆว่ามัน
ยังไงก็ต้องหาให้เจอแล้วครับท่านผู้ชม
เป็น ดูหน้าตามันเฉยๆไงจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
ลงอ่ะ
อะไร
อันนี้ไปเพชร นะครับ แค่นี้ครับเป็นแค่ลุงบ๊อบคนเดียวที่สามารถขุดได้แล้วนะครับผม ระหว่างนี้เราเข้าไปฟาร์มข้างบนดีกว่าฮะ
<laughs> เอางั้นเลยเหรอ
ทางมันขึ้นทางไหนวะ เรามาหาได้นะแต่เรากลับยังไงวะ
กลับยังไงตายกลับครับง่ายดี
มันแยกเยอะเลยวะ
ใช่มันพรุนไปหมดแล้วเนี่ย
โคตรพุนน่ะ คือขุดยังไงก็หาไม่เจอครับ งั้นผมลองไปขุดชั้นเบดล็อกดู
คือ เป็นล็อก
ใช่
เอ๊มัน
น้ำหมานี่ยังไงเนี่ยฮะ
ลองไปหาตามภูเขาดีกว่าข้างๆภูเขาอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ด็อกมอน
ทองนี่มันทำอะไรได้วะ
มันออกตามภูเขาเหรอ
ใช่ลองหาตามภูเขาดู มันอาจจะ อยู่ติดภูเขาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าตอนนั้นที่เล่น 1.7 นะมันต้องหามาให้ได้ครบ 9 อันแล้วเอามาเผาและมันจะได้เป็นโครมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วก็มาเปิดเอามา
9 อัน
ใช่
อันนี้อันเดียวยังไม่เจอเลยนะครับท่านผู้ชม
<laughs> แม่งหายากนี่แหละ
ปอปลานั้นหายากต้องลำบากออกเรือไป ขนส่งจากแดนไกลใช้น้ำแข็งและน้ำมัน แช่เย็นต้องเสียไฟหุงต้องใช้แก๊สทั้งนั้น พลังงานก็หมดกันโอ้ลูกหลานจำจงดีนะฮะ เนี่ยคำนี้ผมได้มาจากโฆษณาสสสนะฮะช่วยประหยัดไฟนะครับ
ไม่ช่วยแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรเปิดแอร์ทิ้งไว้แล้วก็เปิดหน้าต่างวิ่งเลยฮะ
<laughs> เราต้องเปิดแอร์แล้วก็เปิดหน้าต่างทิ้งไว้ใช่ไหม <laughs> ถุย แล้วชาติ
เราต้องเปิดพัดลมตอนที่เราจะนอนใช่ไหมแล้วก็ห่มผ้าห่ม
จะเย็นไหมเนี่ย อุ๊ย
ทุกคนทำทุกคนทำอย่านะ
โอ้โห มีกับดักอยู่ตรงนี้ด้วย
อย่าบอกว่าไม่เคยทำนะฮะ
ใครมาวางกับดัก
เปิดพัดลมแล้วห่มผ้าห่มเนี่ย
ใครวางกับดักไว้เนี่ย
เพราะไงเพราะมันร้อนไงมันร้อนห่มผ้าห่มเพราะอะไรก็กลัวปอดบวมไง ไม่เจออะไรทั้งสิ้นครับเราปล่อยให้ลุงว่าผ่าดีกว่าครับมาหรือว่ามันก็ไป หาข้างบนอย่างที่ลุงว่าว่าจริงๆฮะ
เออเหล็ก
ชักกาโลชัก ไม่ได้แล้วล่ะ
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ เขียวเขียวอ่ะ
มันอยู่ในใจของพวกเรา
แค่เขียวเขียว
ความพอเพียงน่ะ ไม่ใช่ว่ามันอยู่แต่แค่ไร่นา
รู้สึก
มันอยู่ในใจของพวกเรา
อันนี้จะทำ pickaxe obsidian ได้ด้วยนี่
จริงเนี่ย
เออ
นะแต่ไม่เป็นไรครับผมคนที่ขุด
ใช่ใช่
obsidian ได้ไม่ให้ลุงบ๊อบคนเดียวครับ นี่ เนี่ยสาเหตุที่เรายกเพชรให้ เป็นไงล่ะ
ยอดไปเลย
เราโยนขี้ให้อ่ะ
สุดยอด
เราไปทางไหนดีฮะ ไม่ได้เลย ลุงว่ามันจัดการลาวาไปแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
ลุงว่าดับลาวาไปซะแล้วอ่ะ
นี่ไงตรงนี้ก็มีเนี่ย
ไหน
เนี่ยโอ้โหกว้างมาเริ่มเทิมเลยเนี่ยลาวาเนี่ย
โอ้ เห็นละ เดี๋ยวค่อยตามไปฮะ ม็อบม็อบม็อบ เจอแล้วลุงบ๊อบมีจุดแดงๆในแผนที่ด้วย ในแถวลาวาเนี่ย
เหรอ เออว่ะทำไมมันแดง
เออไหนเนาะ ทำไมไม่จุดแดงๆด้วย
ๆรู้เหมือนกันลองเข้าไปดูดูเนี่ย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยไปหาดูใน part หน้าแล้วกันครับผมว่ามานี่ก่อนมานี่ก่อนเร็ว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 สำหรับ part เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย <laughs> คลิป
สำหรับ part นี้ผมเซเบอร์ก็ลุง
บ๊อบลัดไนท์
นะฮะก็ขอไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ